เออ
ดังพี่จ๋าจงฟัง เสียงเรียมไงเล่า ผู้ชายเขาก็จะร้องประมาณนี้
เสียงนี้ที่ดัง พี่จ๋าจงฟัง เสียงเรียมไงเล่า
อุ้ยได้เลย เออ
อุ๊ย เป็นเสียงของหยกคนเก่า บอกเขา มานะทำอะไร เป็นเสียงมานะคนเก่า ตามผมเลยนะลูกพี่
เสียงนี้ที่ดังพี่จ๋าจงฟัง
จ๋า จ๋า มาต้องเข็น
ตรงไหน
เสียงนี้ที่ดัง พี่จ๋าจงฟัง เสียงเรียมไงเล่า อุ้ย เอาต้องบอกกบเสียง เป็นตาบ่มีทานค่ะดอกลูกพี่ เป็นตาบ่มีดอกเบิ่งส่ง แม่นบ่
ลอง
นี่เนาะ
ลองเบิ่ง
หอมดอกยังสิคือกว่าอยู่ดอก หอมดอกลำดวน ชวนให้คะนึง
หมอลำ
คิดถึงแฟน เขาไปอยู่ต่างแดน คิดถึงแฟนสาวศรีสะเกษ
คนหลายอยู่ แต่ว่า
อุ้ย หิวข้าวแห้ง
ช่วงอ่ะ
คนเคยรักกัน เฮ้ย คนเคยรักกัน จากกันไปจนสุดเขต ก็เพราะรักเป็นเหตุ บ่มีแนวกินหรอคะ
อ๋อ มีอยู่ลูก เซเว่น
ไกลไหม
ไม่ไกล
ไป
ประมาณ 5 โล
ว้าย
5 โล ไกลหรือ
รถเด้อพ่อ รถเด้อพ่อ
วิ่งไปนี่เลี้ยวขวา มี ปตท. อยู่ขวามือ
ไกลเติบ
5 โล
5 โลไกลไหม
โอ้ ไกลเติบเด้พี่
กิโลเดียวยังว่าไกลเลย
โอ้ย โล 5 ยังไกล
เดินออกไปหนูจะมองเห็นเลย
เดี๋ยวรถเขาก็สิจอดดอกตัว
มาส่งค่ะ
เออ เขาจะสั่งเอา
แล้วหนูไปก็เดินไปรอก็ได้
ไปสั่งเอาดีกว่าปะ
จะโมงเลย เดี๋ยวจะโมงแล้ว
8 โมงแล้วค่ะ บ่แม่นรถสิออกหรอ
ออกแล้ว
แม่
ไป
8 โมงก็ออก
8 โมง
สรุปคือ
เดินไปรอได้ลูก เดินไปรอเลย กว่ารถจะไปถึง
ไม่กลัวเขาไม่จอดตรงนั้นน่ะ
หนูจอดแล้วรถป่าโก้อะ
แม่ลำไย
มานะ มานะไม่ได้กลัวเขาไม่จอดหรอก
เออ
กลัวไม่ตื่น
บอกว่ามันไกลๆ หนึ่ง 5 โลได้อยู่ดอกค่ะ สมมุติขี่รถนะ ถ้าขี่รถนะมันไกลอยู่
บอส แต่มันที่จอดให้บออีกก็อีกเรื่องนึง
เหยียบเร็ว
เออ
ไม่เก็บ
ขออนุญาตหันกล้องนะคะ
นี่ นี่
เว้าแบบเป็นแฟน หาเพลงหมอลำของกัน ยังก็ อันน้ำตาหล่นบนขอบเตียง
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นหรือว่าตอนลงเซเว่นเนาะ เซเว่นเราก็จะถ่ายคลิปอีกเนาะ โอเคครับ
วันสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยังก็อัน น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอม ไม่นานก็เริ่ม โอ้ยโดนยิง ออกลายให้เห็น พี่คะเซเว่น เซเว่น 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 แรงมาก
หิวน้ำเนี่ย น้ำเปล่าเฉยๆนะ
ขอบคุณค่ะ
แบ่งกันกินก็ได้นะ
ไป น้ำตาหล่นบนขอบเตียง เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอม ไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้
ทำงานน้ำเย็นเหรอน่ะ
ทำงานเก็บเงินเก็บทองเนี่ยพอ 2-3 แสนมาไป มักเพลงนี้แฮงแต่ว่าจำชื่อบ่ได้ เอ้ย ยังเกาะคอย อะไรนะ คอยๆ อะไรนะ
เพลงอะไรของมวลนี่ เพลงอะไรเนี่ย
แต่ว่ามักอันนี้แฮง น้ำตาหล่น มักดนตรีแฮง
ปีนี้คือบ่มีเพลงอันนั้น ยอมเกิดเป็นรองเพราะอ้ายมองเขาดีกว่า ได้รับฉายาเมียว่างอันดับที่สอง เพลงกะม่วน บ่ได้เป็นหนึ่ง แต่อ้ายก็ให้เป็นรอง
เคยฟังอะไรบ่ ไฟไก่ฟาง
ฟังยังไง
มอง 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 มองมา อย่างวะ สายตา ที่พี่แอน อรดีฮ้องนะ ม่วนแฮงเพลงนี้ จ้องประสาน เห็นกันทุกเมื่อ เห็นกันละไม่นานเท่าไร เห็นกันละไม่นานเท่าไร ซ่อนรักเข้าปักทรวงใน ทำนองไหน ยาก แต่ว่าม่วนแฮง ไปตาออดิชั่นอีกบ่
มอง มองสายตาและจ้อง แล้วก็มองประสาน เห็นกันทุกเมื่อ และมาเชื่อ
คำหวาน
เห็นกันทุกวัน
ดี
ใจ
ดี
เห็นกันละไม่นานเท่าไร
เห็นกัน
อันนี้ของผู้ชาย
อ๋อ คีย์ผู้ชาย
ของผู้ชายร้องยังผู้หญิง เพลงอะไรนะที่ร้องในอันนั้นน่ะ ไอ้ที่ร้องให้ฟังมืออันนั้นไหม ม่วนม่วน ลองดู
ฮักน้อง
ฮักน้องแท้น้อง
เออ
สิเช็ดเองดอก
เออ
ทุกหยดน้ำตา
เอาน้ำเย็นมากินหน่อยสิ
จบด้วยคำว่า
อุ้ยพี่น้อง เฮ้ย มึงพอกันเดี๋ยวเห็น สีเขียวพอมา บรรยากาศ
มีรถนะ รถนะ
ตามรถเขาได้ละพี่ ตอนนี้ก็รอพี่ๆ น้องๆ ป๊าด ชุดเซ็กซี่มาก
ไปดาวมาจากไหนนี่ ชุดนี้นี่
เซ็กซี่เลยพี่ หิวข้าว ไม่มีไปแบบรถเด้อ ไปใส่นี่ นั่นใส่นี่ มันมีสิทาลงเซเว่นบ่ รถเด้อ รถเด้อ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากช่องพี่
จากช่องโชคชัยลำเพลิน Official
นะคะ ฝากกดติดตามสองรอบ
เด้อ เห็นมาผู้ให้กระทาแป้ง
เออ จ้า บ๊ายบาย มีรถไปแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาปิดคลิป มาปิดคลิป จะ 8 นาทีแล้ว
ตำรวจจะจับ อีเด็กถ้าเป็นตำรวจจับมันเหมือน
รุนแรงมาก มา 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 มา
ต้องเปลี่ยนที่ของ
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหยกปภาดาลำเพลิน
เที่ยวนะคะ
โอเคค่ะ พบกันสำหรับนี้ค่ะ บ๊ายบาย